ก็ท้องผูกก็คือถ่ายไม่ได้ เหมือนบางทีเล่นๆกันอยู่สนุกสนุกอาการมาอีกแล้วก็จะต้องแบบหยุดเล่น ก็ชอบอาหารไม่เหมือนกัน จริงๆตอนช่วงที่แบบได้ลองอาหารอย่างอื่น เริ่มแบบว่าจับอะไรใส่ปากได้แล้วอะไรเงี้ย ให้อะไรก็ทานหมด แต่ว่าพอเขาโตมาเรื่อยๆ เหมือนเขาก็เริ่มมีความชอบของตัวเอง สายฟ้าเนี่ยชอบชอบแป้งมาก ก็เขาจะไม่ค่อยชอบเนื้อสัตว์เท่าไหร่นะคะ แหล่งโปรตีนก็อาจจะไปเน้นที่ไข่อะไรเงี้ยแทนก็จะทานไข่เยอะ ส่วนพายุเนี่ยก็ชอบเนื้อสัตว์ ชอบกินหมูทอด อาหารฝรั่งไม่ค่อยชอบ แต่สายฟ้าก็จะชอบแบบสปาเกตตี้ พายุจะชอบมีกับข้าวหลายๆอย่าง เราก็คืออะไรก็ได้อะขอให้ลูกทาน เพราะฉะนั้นก็จะเตรียมให้เขาทั้งสองคนแบบไม่เหมือนกัน คือพายุเนี่ยคือน่าจะเอายีนท้องผูกเนี่ยมาจากชมนะ เพราะว่าก็ชมก็เป็นคนที่ธาตุแข็งพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของลำไส้ น่าจะไส้ยาวด้วยอะไรด้วย แล้วก็บวกกับเอ่อเป็นคนที่ active น้อยกว่าเมื่อเทียบกับสายฟ้า แต่สายฟ้าก็ต่อให้ผักหรือผลไม้อาจจะไม่ครบในบางช่วงอะไรเงี้ย ช่วงไหนที่ขาดขาดไป แต่เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะจัดการของเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ
เด็กๆจะถ่ายได้ดีนะครับ องค์ประกอบง่ายๆมี สาม องค์ประกอบด้วยกัน อันที่หนึ่งคือรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ก็จะพบได้ในกลุ่มของผักและผลไม้นะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นดื่มน้ำให้เพียงพอ และกลุ่มที่สามก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกาย เพื่อให้กล้ามเนื้อของลำไส้ทำงานได้ตามปกติ เด็กๆที่รับประทานนมแม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับ เพราะว่าในน้ำนมแม่นั้นมีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของกระบวนการขับถ่าย นอกจากนั้นแล้วยังมีระบบในการช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่เกิดจากเรื่องของ พรีไบโอติกส์ แล้วก็โปรไบโอติกส์อีกด้วยนะครับ
ก็ท้องผูกก็คือถ่ายไม่ได้ ก็คืออาการอย่างนั้นเลย ก็เหมือนกับพอเขาไม่ได้ถ่ายหลายๆวันเนาะ ก็คือเอ่ออุจจาระมันก็คงแข็งอะเนาะ แล้วก็ออกมายากอย่างเงี้ย น่าเอ็นดูอ่ะ ก็สงสารอะนะ แล้วก็เหมือนบางทีเล่นๆกันอยู่สนุกสนุกอาการมาอีกแล้ว ก็จะต้องแบบหยุดเล่น เรียกว่าอะไร ขัดขวางแบบความสนุกขัดขวางแบบช่วงที่เขากำลังแบบมีกิจกรรมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย คัดฟิลอะ คัดฟิลประมาณนั้นนะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ก็ต้องค่อยๆปรับไป ก็รู้สึกว่าเนี่ยพอเลือกนมสูตรที่แบบมันเอ่อเหมาะกับเขา บวกกับให้เขาเน้นเรื่องดื่มน้ำ แล้วก็เรื่องเอ่อผักผลไม้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลเรื่อง แต่ว่าก็ต้องทำทุกอย่างแบบควบคู่กัน บวกกับว่าหากิจกรรมให้ทำได้เคลื่อนไหวได้วิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ดีขึ้นค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเด็กๆนะครับพอเริ่มนั่งได้ประมาณเก้าเดือนเนี่ยก็สามารถจะฝึกให้คุ้นเคยกับการนั่งกระโถนได้แล้วล่ะพออายุประมาณสักสิบแปดเดือนนะครับฝึกขับถ่ายได้แล้วครับวิธีการฝึกขับถ่ายง่ายๆก็คือหลังอาหารนะครับก็จับลูกนั่งกระโถนครับแล้วก็ฝึกกันเป็นประจำพอคุ้นเคยแล้วเขาก็สามารถจะทำได้ครับ ถ้าหากว่าเด็กที่ไม่ไม่ได้รับประทานนมแม่นะครับการย่อยนมผสมบางชนิดอาจจะยากสำหรับเด็กบางคนนะครับปัจจุบันก็มีนมที่ผลิตสำหรับเด็กๆที่มีปัญหาเรื่องของการย่อยอาหารโดยเฉพาะอย่างเช่นมีโปรตีนที่ถูกย่อยไปแล้วบางส่วนนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า พี เอช พี หรือ Partial Hydrolyzed Protein นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้เด็กๆนั้นย่อยนมที่อาจจะย่อยได้ยากสำหรับเด็กบางคนได้ดีขึ้นจากโปรตีนที่สายยาวๆแบบนี้ครับจะถูกตัดให้สั้นลงสั้นลงนะครับแล้วก็นมหลายชนิดก็อาจจะมีปริมาณของน้ำตาลแลคโตสที่ลดลงซึ่งเด็กที่มีปัญหาการย่อยก็มักจะมีปัญหาการย่อยเรื่องของโปรตีนและน้ำตาลครับผมก็จะช่วยให้การย่อยอาหารและก็นมของเด็กนั้นทำได้ดีขึ้นครับ
เพื่อให้คุณแม่ไม่พลาดข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สิทธิประโยชน์อีกมากมายสำหรับคุณแม่ Enfa นะคะ กดสมัครเลยค่ะ Enfa Smart Club นะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Enfa Smart Club กับชมกันนะคะ